สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้เข้ามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับราคามันปี หกเจ็ด หกแปดนะครับว่าราคามันจะสูงถึงห้าบาทนะครับเพราะสาเหตุอีหยังนะครับมีปัจจัยอีหยังแน่จังราคามันจังจะสูงถึงห้าบาทนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับครับมื้อนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องราคามันนะครับในช่วงนี้ก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับราคามันนะครับอ่า ถ้าเอาเข้าขายโรงงานนะครับราคามันจะอยู่ประมาณ ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ประมาณสี่บาทนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ประมาณยี่สิบห้าจะตกอยู่ประมาณสามบาทห้าสิบนะครับในช่วงนี้ก็ทะลุถึงสี่บาทแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับนะครับที่เพิ่นเอาไปขายนะครับเกษตรกรท่านใดที่เอาไปขายนะครับได้ราคาอยู่ประมาณนี้เพิ่นก็สิฮู้จักอยู่นะครับว่าเวลาเฮาไปขายนี่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับทางโรงงานเพิ่นจะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับว่าถ้าได้อยู่ประมาณที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับราคาก็จะได้ตรงตามที่เพิ่นเว้านะครับ อ่าแล้วก็ ทางตลาด อ่าทางตลาดต่างประเทศนี่ก็ต้องการสูงนะครับ แล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าปรับราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณปีหกเจ็ด หกแปดนี่ราคามันจะสูงถึง ห้าบาทนะครับ อ่าเกิดมานะครับกับบ่ทันได้เคยขายได้ถึงห้าบาทนะครับ ปีนี้นะครับทะลุถึงสี่บาทแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับนะครับเพราะว่าความต้องการของต่างประเทศก็สูงนะครับว่าต้องการนะครับ ผลผลิตของเฮานะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันฮ่องกงนะครับที่เพิ่นสั่งจองไว้นะครับ เพิ่นอยากได้วัตถุดิบบ้านเฮาแล้วก็อีกหลายประเทศที่เพิ่นต้องการนะครับนั่นคือเป็นปัจจัยที่เฮ็ดให้ราคามันสูงขึ้นนะครับเฮ็ดให้ราคามันสูงขึ้นปรับตัวขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงประมาณปีหกเจ็ด หกแปดนะครับราคามันจะยืนอยู่ประมาณห้าบาทนะครับในช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์แป้งสามสิบก็ได้อยู่สี่บาทนะครับทะลุถึงสี่บาทแล้วนะครับ ปี ต้นปีหกเจ็ดนะครับหกแปดนะครับ ราคามันจะดีดถึงห้าบาทแน่นอนเพราะว่าความต้องการของตลาดต่างประเทศนี่สูงนะครับครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ